ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบริษัท Sigma Solutions นะคะ ก็ขอนำเสนอ simulation การจำลองนะคะโดยใช้โปรแกรม SCflow จะจำลองเทคนิคที่เรียกว่า Moving Discontinuous Mesh นะคะ เทคนิคการ simulate แบบนี้นะคะ จะใช้สำหรับการจำลองเกี่ยวกับพวก machinery parts ที่มี rotational parts เยอะๆนะคะค่ะ discontinuous mesh เนี่ยค่ะ จะใช้ finite element method นะคะ ในการจำลอง ซึ่งมันจะมีโซนที่ตี mesh เป็น static แล้วก็โซนตี mesh เป็น moving นะคะ แต่ทุกทุกโซนเนี่ยจะมี fluid flow ได้อยู่นะคะ ไอเดียของมันก็คือใน convection เนี่ยค่ะ ถ้าเรามี static mesh เนี่ยนะคะ เราจะเห็น flow เข้ามาขอบของ boundary เนี่ยก็จะเห็น flow เข้ามาทางด้านซ้ายเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็น moving mesh เนี่ยค่ะ ถ้ามี flow เข้ามานะคะ ขอบของ element เนี่ยจะเห็นว่ามี flow ต้านค่ะ เหมือนกับเราไปวิ่งนะคะ เราก็จะเห็นว่า element เนี่ยจะคิดเป็น relative velocity ระหว่าง mesh กับตัว fluid นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะดูการจำลองที่เป็นตัว mixer นะคะ mixer นี้เพื่อที่จะดูจุดประสงค์ว่า mixing efficiency เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ mixer จะมีใบพัดนะคะ ล้อมรอบด้วย cylinder ที่เราจะเซตตัว cylinder เนี่ยเป็น moving mesh ค่ะ ข้างบนเนี่ยไม่ได้ปิดฝานะคะ แล้วตัวใบพัดเองก็จะหมุนแบบนี้นะคะ คือขวาซ้าย ขวาซ้าย ตามตัวเลขนี้นะคะ คือขวาซ้าย ขวาซ้าย ขวานะคะ ทั้งหมดจะมี สองร้อย cycle ที่เราจะจำลองค่ะตัวนี้นะคะเป็นหน้าตาโปรแกรมของ SCflow ค่ะ Working Folder นะคะ เราจะมาเลือกว่าเราจะเซฟงานที่ไหนค่ะ ก็ให้ชื่อมันนะคะ แล้วก็ create ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโดเมนของ ซี เอ ดี นะคะ และส่วนนี้เราจะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่าง อันแรกคือ parts control ขอให้เลือกว่าจะทำเป็น discontinuous mesh overset mesh หรือ wrapping เราจะเลือก method นี้นะคะสำหรับวันนี้ ต่อไปนะคะจะ import ซี เอ ดี เข้ามาค่ะ นี่คือ ซี เอ ดี ของเรา แล้วก็ถ้ายังวาดโดเมนไม่เสร็จนะคะ สามารถที่จะ create domain ไม่ว่าจะเป็น cuboid cylinder หรือ sphere ได้นะคะ เรา create เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าต้องการที่จะ modify parts ที่มี symmetry เราสามารถที่จะมาเลือกแล้วก็ตัด part ได้นะคะ ตอนนี้เราจะทำ discontinuous part เรามี computational domain มี part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่ rotate นะคะ จะเป็นตัวที่เราจะทำเป็น discontinuous part mesh แล้วเขาก็ให้เราเนี่ยเอา part ที่เป็น solid เนี่ยใส่เข้ามาค่ะ ทุกครั้งที่ทำเป็น discontinuous mesh จะเป็น fluid ที่เป็น discontinuous แล้วก็มี solid อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ build geometry ได้เลยค่ะ ตัวโดเมนของเราเนี่ยค่ะ ตัวโดเมนกับ dis, uh, dis, moving discontinuous mesh ข้างในเนี่ย จะมี material ที่เป็น fluid ค่ะ fluid ของเราเนี่ยจะเป็นน้ำ incompressible ค่ะ ส่วน fan เนี่ยจะเป็น obstacle ซึ่งเราไม่ต้องใส่ solid property เพราะว่าไม่มี heat transfer coefficient นะคะ เราไม่ได้ transfer heat แล้วก็ต้องมา register region ทีนี้ register region เนี่ย พอเราเลือก discontinuous mesh เขาจะเลือกเซตให้กับเราว่าฝาล่างของ discontinuous จะเป็น plane ที่เป็น rotate cylinder นี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ที่จะ rotate เหมือนกัน แล้ว plane ข้างบนก็จะเป็น plane เหมือนกันค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราต้องเซตข้างบนเป็น free slip ก็ใส่เข้าไปค่ะ ตามจริงจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ condition ตรงนี้จะเป็น physics ทั้งหมดของ SCflow เมื่อเราเลือก discontinuous mesh เนี่ย มัน automatic ที่จะเลือก flow moving แล้วก็ discontinuous ให้กับเรานะคะ ต่อไปก็เป็น basic setting ค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าเรามี สองร้อย cycle นะคะ เพราะวันนี้เราจะทำเป็น transient ค่ะ ค่ะ ถ้ามี temperature เนี่ย ถ้าเรา solve heat ก็จะสามารถใส่ initial temp ได้ หรือ gravity ถ้า consider นะคะ สามารถดู buoyancy หรือ base pressure value ได้นะคะ initial condition เนี่ย ถ้ามี flow เข้ามาตั้งแต่ตอนแรก หรือมี temperature initial เนี่ยก็ใส่ได้ แต่เราไม่ได้มีพวกนั้นนะคะ ถ้ามี flow ก็ใส่ได้นะคะ แต่เราไม่มี เรามีเป็น free slip wall นะคะ ตรงนี้นะคะคือ default ก็คือทุกๆที่ที่เราไม่ได้เลือกเนี่ยก็จะเป็น no slip นะคะ เราไม่มี symmetry ไม่มี periodicity ไม่มี source ไม่มี fixed condition แต่เรามี moving element ค่ะ ซึ่งตรงนี้ angular velocity เนี่ยจะตามตามที่ตามที่นี่นะคะ คือค่ะ เราจะ plot เป็น cycle กับ angular velocity radian per second นะคะ นี่ค่ะ ตามนี้ก็คือ สิบจุดสี่เจ็ดสอง สามสิบห้า กับ สิบจุดสี่เจ็ดสอง สี่สิบ นะคะ ลบ เจ็ดสิบ กับลบ เจ็ดสิบห้า เป็นบวก หนึ่งร้อยห้า เป็นบวก หนึ่งร้อยสิบ นะคะ จะเป็นตัวลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ สองร้อย ซึ่งจะเป็น last cycle ของเรา เราจะ select แล้วก็ทุกครั้งเราควรที่จะมาเช็ค เวลาเราคลิก calculate ปุ๊บ มันจะ calculate center of rotation ให้กับเราพอ preview มันก็จะให้เราเห็นว่าทิ่มลงแล้วก็เป็น right hand roll ค่ะ Discontinuous mesh นะคะ คือตัว discontinuous plane คือ plane นี้นะคะ จะเป็น rotational plane ตรง cylinder นะคะ ก็คือรอบๆนี้จะเป็น cylinder ที่ rotate แล้วก็ตัวนี้ข้างบนจะเป็น plane ที่ rotate นะคะ เรียบร้อย analysis control สำหรับ discontinuous mesh methods เนี่ย accuracy ของ type เป็น second order นะคะ field file เนี่ย เพราะว่าเราเป็น transient เราสามารถที่จะ output last cycle หรือว่า every cycle ได้นะคะ Field file คือ uh, scalar field หรือว่าเป็น vector field ที่เราจะ output เป็น raw data ได้ หรือจะเอา raw data พวกนี้เอาไปคำนวณเหมือน formula พวกนี้ก็จะ output ได้ list file เนี่ยคือจะเป็น output ตาม region นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ แล้วก็ octree คือจะ create เป็นสี่เหลี่ยมก่อน แล้วจากหนึ่งจุดของสี่เหลี่ยมจะเป็น octahedral ขึ้นมา target size เนี่ยสามารถจะ specify target ได้ หรือ minimum size หรือ detailed mesh ได้นะคะ เราจะ set เป็น detailed mesh แล้วเราจะมา refine ตาม region ของเรานะคะ ก็จะเลือกได้ Create octree ค่ะ เราก็จะเห็นว่า octree เนี่ยเป็นเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ mesh parameter ถ้ามี skin phenomena นะคะ ต้องคิด first layer thickness มาใส่ให้ แต่เราไม่มี skin phenomena นะคะ ขอสังเกตที่เมาส์นะคะ ตรงนี้จะเกิด octahedral ขึ้นมา ค่ะ ก็จะเกิด octahedral ขึ้นมานะคะ อย่างที่เห็นค่ะ แล้วก็เราจะมา simulate นะคะ simulation นี้จะใช้ แปด นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มันเริ่มรัน เราจะหยุดรันนะคะ แล้วก็ดู result ที่เป็น แปด นาที สองร้อย cycle นะคะ ค่ะ ก็รันออกนะคะ จะขอ interrupt เลย ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเปิด result นะคะ ที่จะ simulate มาให้มาให้แล้วนะคะ ก็เปิด ค่ะ result วันนี้นะคะ เราจะโชว์วิธีที่จะดู post processing ของ contour vector animation แล้วก็ graph นะคะ ตรงนี้นะคะจะมี surface ซึ่งเป็น surface ของ geometry ของเรา plane นะคะ คือสีแดงๆ ที่เป็น plane สามารถที่จะ create plane cylinder surface isosurface uh, streamline text หรือ variable graph graph ได้นะคะ แล้วก็พวก max min point ได้ค่ะ อันแรกนะคะ contour plane maximum velocity นะคะ นี่ก็คือ plane ของเรา สามารถที่จะปรับ display เป็น vertical เปลี่ยน size ได้นะคะ เปลี่ยนจำนวนของ display ได้ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ก็อันนี้เป็น contour plane สามารถที่จะทำ animation ของ plane ได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะคือทำเป็น vector นะคะ คือ plot vector นะคะ ค่ะ ก็สามารถทำ animation ของ vector ได้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เราก็ได้เห็น contour vector แล้วก็ animation แล้ว เราจะดูกราฟนะคะ เราสามารถที่จะ create variable graph ตรงนี้ได้ แต่วันนี้เราจะโชว์เทคนิคใหม่นะคะ คือการ plot graph แบบจาก plane นะคะ ค่ะ ก็เราจะมาที่ตัว plane ของเรา แล้วก็จะเลือกที่จะดู velocity ตรงกลางๆนะคะ ก็มาที่ axis นะคะ เราสามารถที่จะดู point ทั้งหมดนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของกราฟนะคะที่พลอตออกมาได้ค่ะ วันนี้เราก็เห็นนะคะวิธีที่ทำ result ที่ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ข้างบนนะคะจะเป็น result ที่ออกมาจากใช้ discontinuous mesh ส่วน animation นี้นะคะไม่ได้ใช้ discontinuous mesh เราจะเห็นว่า vector ของ continuous กับ contour เนี่ยมันจะสะบัดนะคะ ส่วนถ้าไม่ discontinuous เนี่ยมันจะไม่มีการสะบัดเคลื่อนตามใบพัดค่ะ เราก็ได้เห็นวิธีที่ plot graph ออกมาโดยเป็นวิธี advanced นะคะ การที่จะทำเป็น discontinuous ก็จะเป็น physics ที่ถูกต้องกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เห็นเทคนิคการจำลองของ discontinuous moving mesh โดย application จะเป็น rotational ที่เป็น mixer นะคะ post processing เนี่ยเราได้ดูเป็น contour vector animation แล้วก็ graph ค่ะ ก็ท่านใดสนใจเกี่ยวกับ SCflow นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ sigmasolutions dot co dot th ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ